สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลย นี่นี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ ไก่สองชิ้นนี่นี่ไก่ร้านลุง กินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะนี่อร่อยเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ ว้าว ไม่รู้หรอกชายเกิลแต่ว่าป่าเขียวลำเนาไพรทุ่งใหญ่แห่งนเรศวรแห่งนี้เนี่ยมันคือที่ที่สำหรับการปลดปล่อยสัตว์แบบกระต่ายแบบฉันน่ะนานๆครั้งได้มาเที่ยวป่าเนี่ยสุขภาพจิตสุขภาพกายแล้วก็อากาศที่มันสดชื่นแบบนี้มันทำให้บันนี่รู้สึกว่าได้คืนสู่ผืนป่านี่คือพฤติกรรมการอาบป่าที่วัยรุ่นชอบนะ อาบป่าป่า
<laughs> โดยเฉพาะวัยรุ่นสัตว์ป่าแบบเธอ เธอกำลังเป็น
ใช่ นี่กระโดดลงน้ำเล่นน้ำปอมแปมยำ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  น้ำเนี่ยนี่น้ำสะอาดมากนะชายก็เดี๋ยวมันจะดื่มให้ดูนะอึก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  อ่าสดชื่นอืม เลอออกมาด้วยนะ
<laughs>
<laughs> นี่นะพยาธินะเวลาเราดูน้ำว่าไปขาวใสอย่างเงี้ยนะน้ำไม่ขุ่นแบบเนี้ยคือเราไม่ต้องกลัวพวกอะมีบงอะมีบ้าเลยนะ <laughs> แต่อาจจะระวังเรื่องพยาธิแม่น้ำสักนิดหนึ่ง <laughs> กระโดดขึ้นดีกว่า
<laughs> โอ้จะจากหลักที่เธอแช่น้ำไปแล้วเธอน่าจะได้รู้สึกว่าแบบว่าอืมสัมผัสถึงธรรมชาติอย่างแท้จริงใช่ไหมล่ะ
สัมผัสธรรมชาติที่แท้จริงเลย โอ้นั่นมีหอคอยสังเกตการณ์อยู่ตรงนู้นด้วยฉันว่าเรามาสังเกตการณ์สัตว์ป่าดีกว่าดูว่าถ้าเราไปส่องสัตว์เราก็จะเห็นว่ามันจะมีสัตว์ตัวไหนมาดื่มน้ำลำธารตรงนี้บ้างนี่ยกตัวอย่างเช่นนะเธอเคยเห็นไหมเวลามีน้องแมวน่ะดื่มน้ำน่ะน้องแมวจะไม่ชอบดื่มน้ำที่เป็นน้ำนิ่งแบบนี้นะเพราะว่าสัญชาตญาณของสัตว์ป่าที่เป็นสัตว์นักล่าน่ะชอบดื่มน้ำที่เป็นน้ำไหลอย่างนี้ตลอดเวลาซึ่งอยู่ในธรรมชาติน่ะ
อาอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว นี่ว่าสัตว์นักล่าก็อาจจะมาดื่มน้ำตรงนี้เราอาจจะได้เห็นเสือสิงห์กระทิงแรดนี่
<laughs> โอเคเลย งั้นเราต้องไปหาจุดสังเกตการณ์กันแล้วแหละ
หอนู้นไกลไปเนาะฉันว่าเนาะ
ฉันว่ามันไกลไป
ฉันว่าเดี๋ยวเรามาสร้างที่พักอยู่ริมนี้ดีกว่าน่ะ
ใช่เลย
เริ่มเลยชายเก้า ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้วเริ่มหาทำเลที่พักก่อนหนึ่ง ตอนนี้ชายเกิลกับบันนี่ได้แยกกันเพื่อตามหาทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมกับการสร้างหอคอยไว้ดูสัตว์ป่ามากินน้ำน่ะ เอ ทุกคนคิดว่าทำเลตรงไหนน่าจะเหมาะน่ะ ชึบ เอมันน่าจะต้องเป็นที่น้ำไหลผ่านแล้วก็ต้องมีที่ให้เราสามารถส่องได้ใกล้ๆไม่รบกวนการกินน้ำของสัตว์ป่าด้วยโอ้ตรงนี้น้ำไหลเชี่ยวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอ โอ้ฉันก็ว่าตรงนี้เหมาะ
โอ้
ตรงนี้เหมาะ
โอ้บันนี่เจอแล้ว
อ้าวฉันก็ก็เจอแล้ว
เอ้าตรงนั้นเหรอชายเกิล
อ้าวหรือตรงเธอดี
อ๋อตรงนั้นเหรอ ได้ได้เดี๋ยวบันนี่วิ่งไป
นี่นี่นี่ฉันก็ว่าตรงเนี้ยสัตว์น่าจะเดินลงมาน่ะเห็นไหมเห็นทาง
ตรงไหน ตรงนั้นเหรอ
ใช่เห็นทางลาดไหมเราก็ไปแอบอยู่ตรงไหน
หรือว่าเรา เราอยู่บนก้อนหินนี้เหรอ
เราอยู่บนก้อนหินนี้ก็ได้หรือจะฝั่งนู้นเพื่อแอบแอบหน่อย
ปีนต้นไม้นี้ เอาไปนี่แล้วเราอยู่บนยอดต้นไม้นี้ก็ดีนะ โอเคเลยถ้างั้นเริ่มสร้างบ้านกัน
บ้านต้นไม้ นี่บ้านต้นไม้ของจริงเลยนะบันนี่ฉันชอบมากเลยนี่เลยเป็นบ้านที่ฉันใฝ่ฝันเออเออเออฮะฮะ
ใช่แล้วไชเกิล หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดอย่าเสียงดังมากไชเกิลถ้าเราจะดูสัตว์ป่า เราไม่ควรที่จะส่งเสียงให้มันดังไปมากกว่านี้
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ เราจะไม่กลมกลืนกับธรรมชาติว่าแต่เธอยืนแข็งเป็นหินเลยนะ
ก็ต้องนิ่งๆไว้นะไชเกิล
อ๋ออ๋ออ๋อนิ่งนิ่งฉันก็จะแข็งเป็นหินเหมือนกัน เดี๋ยวมันมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว แล้วสัตว์มันจะคิดว่ามีคนอยู่ เราต้องนิ่งไว้ให้กลมกลืน
ใช่แล้ว ถูกต้องไชเกิล
เอออ๋อ
นิ่งนิ่งหรือยังนิ่งหรือยัง
นิ่งแข็งเลยแหละ ตอนนี้ฉันก็แข็งเลย
อ่า โอ้ดีที่แข็งแต่อย่าเสียงดังมากต้องเบาๆนะ
โอเคเบาๆ ทุกคน ใครเคยส่องสัตว์แบบนี้บ้าง เออเฮ้ยฉันก็ได้ยินเสียงลิง เห็นแล้วเห็นแล้วรอบนี้ฉันเห็นแล้วรอบนี้เจอลิงแล้ว เฮ้ย
โอ้โอ้ไชเกิลอย่าเสียงดังลิงมันกลัวนะ
โอ้มันมาใกล้เรามากเลยนะ อู้ เฮ้อ เฮ้ย ตั้งกล้องส่องสัตว์
ฉันว่าลิงมันกลัวแฮะ
โอ้
ลิงมันกลัวแน่
เอ๊ะ
จริงด้วยลิงมันกลัว
โอ้มันเดินกลับแล้วนะหรือว่ามันเห็นเรา ทำไงดีน่ะ
มันมัน มันน่าจะได้กลิ่นนะไชเกิลเราส่งเสียงดังไปหน่อย ไม่เป็นไรเรารอตัวใหม่ ตัวใหม่ที่ไม่ใช่ลิงน่าจะมี อีกนะบันนี่ว่านะ
โอ้ฉันก็เคยไปเที่ยวเขาใหญ่นะบันนี่ แล้วก็แบบว่าเคยเจอนี่เคยเจอเคยเจอกวาง กวางมันชอบเข้ามาใกล้ๆเลยนะโอ้
โอ้โอ้นั่นไงกระโดดมาแล้ว
โอ้พูดพูดปุ๊บ พูดปุ๊บมาปั๊บ โอ้ นี่มันกวาง กวางเอ้ยไม่ใช่กวางมันเหมือนเลียงผาเลยโอ้
โอ้ โอ้มันกินน้ำเมื่อกี้มันกระโดดกินน้ำใช่ก็เธอเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นเลียงผาบันนี่มันกระโดดกินน้ำมันปีนก้อนหินปีนภูเขาด้วยโว้ว
ว้าว น่ารักมากเลย
<laughs> ทุกคนเป็นยังไงบ้างวันนี้เราได้ส่องสัตว์กันแล้วอย่างน้อยคุ้มแล้วเจอทั้งลิงเจอทั้งกวางเอ๊ะเลียงผาน่ะโอ้ฉันก็ไม่เคยเห็นเลียงผาที่ปีนภูเขาปีนก้อนหินได้สูงแบบนี้เลยเคยเห็นแต่ในทีวี
<laughs> จริงด้วย <laughs> น่ารักมากเลยแฮะ
เอาทุกคนคิดว่าเราจะเจอสัตว์อะไรกันอีกนะคิดว่าจะเจอช้างไหมเจอช้างแต่ว่าเจอช้างคงไม่ดีแฮะเดี๋ยวเราจะโดนเหยียบนะไทเกอร์กับบันนี่จะเจอตัวอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะหรือใครไปส่องสัตว์แล้วเคยเจอตัวอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาเลย ฮู้ฮู้ฮู้เฮ้ย มันเหมือนเห็นอะไรแวบๆ
ตัวอะไรน่ะลอยได้ด้วย
โอ้
โห
ว้าว
โห
โอ้
ว้าว
โว้เฮ้ยรอบนี้เจ๋งเจอกวางเล่นน้ำกวางเดินสองขา
โอเคก็ส่อง ส่องส่องดูดีๆส่องดูดีๆว้าวมันอยู่ตรงนั้นแฮะกวางมันแปลกๆแฮะตัวเนี้ยน่ะ
กวางเล่นน้ำเดินสองขาโอ้
เอ้า
อ้อ อ้
เกิดอะไรขึ้น
อยายจะไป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 ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยฉันก็เกิดอะไรน่ะขึ้นมาขึ้นมา
เออ
โอ้ตายแล้ว
เออ
เกิดอะไร น่ะ
my god ไม่รู้สินะรู้สึกว่าเมื่อกี้ฉันใกล้ชิดกับกวางมากเลยนะ
โอ้โห พัก พักตรงนี้ก่อนพักตรงนี้ก่อน
โอ้โอ้โอ้
เป็นอะไรน่ะต้องลงไปดูแล้ว
my god oh my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กวางตัวนี้มัน ปกติกวางมันจะกลัวเราแต่ว่านี่เรากลัวมัน แปลกมากอ้าวโดนข่วน
เออ มันแปลกๆแฮะ โอ้ บันนี่เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เราโดนกวางลากลงมาข้างล่างเหรอ กวางอะไรทำไมมันโหดจังน่ะ
อืมนั่นน่ะสิตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะแต่ว่าเออมันจะปลอดภัยไหมเนี่ยในเมื่อเราทำห้างขึ้นไปเนี่ย ฮึบ มันนี่ขึ้นไปก่อน
โอเค โอเค
โอเคมันนี่ขึ้นมาแล้ว มันนี่จะส่งลิฟต์ลงไปรับไซเคิลนะ
เออบันนี่เธอส่งลิฟต์ขึ้นลงมารับฉันลงมารับฉัน
โอเค
อยู่ข้างล่างเหมือนไม่ปลอดภัยอีกแล้วน่ะ
ลงไปแล้ว ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เออชบ เออชบ
อ่าโอเคเดี๋ยวมันนี่กดขึ้นให้
เออ
ฟืบอ่ามา
เออชบ
ปลอดภัยหายห่วง
เออชบเออชบโอเคเออชบโอเค
อ้าว
โอ้ เออเออกระโดดเลยไปนิดน่ะ
ฉันว่าป่านี้ ป่านี้หลอนแล้วนะเนี่ย
โอ้ขึ้นข้างหน้า
ชายเกิลกระโดดลงไปข้างล่างได้ด้วยเหรอเนี่ยอ่ะฮะฮะฮะข้าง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 หลังท่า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 
โอ้ เออเออ my god
ว้าบันนี่อยู่บันนี่ยังโดนด้วยเลยน่ะ
โอ
โอ้ชายเกิ้ล บ้านพังอ่ะ
โอ้นี่มันกวางอะไรเนี่ย โอ้
กวางขาวขึ้นภูเขากันเขาไว้กินกับไก่อะไม่ใช่แฮะ
เฮ้ย โอ้ยรีบขึ้นมารีบขึ้นมาเลยอุ้ยโอ้ยตกกระจายเงาตัวเองโอ้ my god แอบเราต้องแอบอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยชุบโอ้ย มันนี่ ตอนนี้เราจะรอดกันไหมน่ะเนี่ยมันกวางอะไรกัน
ไม่ ไม่รู้แฮะ
มันใช่ มันใช่กวางขาวเปล่า
กวางขาวที่ว่านั่นคือกวางอะไรนะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
เจ้า
ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระหว่างระยองยะลายายกินลำไยน้ำยายใหญ่ใหญ่เยอะเยอะย่ากล้วยตานีไปวีเหี่ยวหรือเวียเดียวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาเออ
ไอ้ ไอ้ เอ้า อี เอ้า ดับใหญ่ เย่ ไม่เยี่ยวทำไงเยี่ยว เย่ท่านนี้มันก็ไม่มาหาเราแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้สินะ
เออเออเออไม่ไม่น่าใช่แล้วใช่ก็โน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 มันวิ่งมาแล้วนะ
โอ้โอ้อ้าย
เพลงนี้ก็ไม่ช่วยเหรอเนี่ย
โอ้ยโอ้ย เพลงนี้ก็ไม่ช่วย
ไม่ช่วยเลย
เอ้า